วันนี้อยู่ครบเนาะรอกินอาหารกันเหรอคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันหยุดพาเพื่อนๆชมบอนสีนอกตู้ใต้สแลนกันนะคะ อัปเดตบอนสี <laughs> ก็มีอยู่สวนเดียวเล็กๆ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆชมกันเรื่อยๆเนาะบริเวณตรงนี้ยายปรับปรุงใหม่นิดนึงค่ะ ยายนำชั้นที่ยายเก็บเอาไว้ตรงโรงเก็บไม้หน้าบ้าน นำมาใส่ตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัว ทำไว้ตั้งแต่พร้อมกันนะคะแต่ว่าไม่ได้นำมาใช้พอหมดฝน ยายต้องเก็บบอนที่อยู่นอกสแลนเข้ามาอยู่ใต้สแลนแล้วเนาะเพราะว่า บอนนี่เขาไม่ชอบ ลมแรงค่ะเพื่อนๆอากาศเย็นอากาศแห้งแล้วก็ลมแรงเขาไม่ชอบเลยนำเขามาเก็บ รวมกันไว้ใต้สแลนตรงนี้ต้นนี้นำออกมาจากตู้สัจธรรมเนี่ยค่ะ เขาเป็นดอกค่ะเพื่อนๆดู <laughs> แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งเขาเป็นดอกพร้อมกันเลยนำมาผสมจะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ตัวนี้เป็นบอนเก่าโบราณอีกชนิดหนึ่งเขามีชื่อว่า พญาเสือดำค่ะ เนี่ยค่ะยายนำออกมาอยู่ตรงนี้2 อาทิตย์แล้ว กะว่าจะมาเปลี่ยนกระถางจาก4 นิ้วเป็น8 นิ้วเหมือนกันค่ะแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนทยอยทำไปเรื่อยๆเนาะ บอนเก่าโบราณนี่เข้าแข็งแรงค่ะเขาจะอยู่เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วก็ กระถางนี้เป็นไก่อีกชนิดหนึ่งค่ะเขามีชื่อว่าไก่มเหศวร เริ่มกัดสีกัดใบออกมาสวยงามอย่างนี้ละค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะก้านเป็นสีเขียวเขาจะคล้ายๆกับปาเต๊ะมากเลยค่ะแต่ปาเต๊ะเขาจะไม่กัดหน้าออกขนาดนี้ไม่มีกัดหน้าแดงขนาดนี้ค่ะแต่ไก่มเหศวรเขาจะกัดหน้าออกมาเยอะเลย แล้วก็ต้นนี้ค่ะต้นนี้นำออกมาจากตู้ได้2 อาทิตย์แล้วค่ะอยู่ในตู้ชักจะยาวย้วยแล้วก็ใบไม่สดใสพอนำออกมาอยู่ข้างนอกใบก็เริ่มสดใสขึ้นค่ะ เขามีชื่อว่าวิษณุกรรมสิทธิ์ค่ะเป็นบอนเก่าโบราณตับฉลองกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีเนาะ เนี่ยพอเขาอายุเยอะมาลักษณะใบเขาจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้เลยค่ะ บอนเก่าโบราณหายากอยู่นะคะชนิดนี้ ก้านเขาจะเป็นสีก้านบัวสายบัวค่ะ เลี้ยงนานแล้วนะคะเนี่ยเป็นปีแล้วค่ะข้างๆกันนี้เป็นบอนเก่าโบราณอีกชนิดหนึ่งค่ะอันนี้เพิ่งอัพกระถางจาก4 นิ้วมาเป็น8 นิ้วให้เขาแล้วก็ นำออกมาเลี้ยงนอกตู้เขามีชื่อว่าจบพระนครเป็นบอนเก่าโบราณหายากค่ะ เริ่มจะกัด หน้าใบออกมาเป็นลายอย่างนี้เป็นบอนใบยาวค่ะ โหแหวกลึกถึงสะดือ สะดือของเขาเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะเนี่ยพื้นใบเป็นสีเขียวเข้มเส้นและกระดูกเป็นสีเขียวค่ะ โอ้เริ่มกัดสีออกมาตามหน้าใบแล้วค่ะเรามารอชมกันนะคะว่าถ้าเขาโตเต็มที่ลักษณะลวดลายเขาจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะยายเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่อยู่กระถาง4 นิ้วเป็นใบเล็กๆพอเห็นว่าเป็นชื่อบอนโบราณก็เอฟมาเลี้ยงอีกเช่นเคยแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ถ้ายายจำไม่ผิดเขาจะอยู่บนตับเทวดาประจำเสาเรือนเนาะ ก็จะมี จบพระนคร แล้วก็มีเจ้าคุณพระคลัง <laughs> เจ้าคุณพระคลังนี่ยายมีอยู่ค่ะในบ้านเลี้ยงไว้อยู่แต่อยู่คนละที่กันอันนี้อีกชนิดหนึ่งค่ะเขามีชื่อว่าเพชรพิรุณเนี่ยค่ะก็นำออกมาเลี้ยงรวมๆกันอันนี้เป็นทับทิมเม็ดใหญ่ ข้างๆกันนี้กำลังเริ่ม กัดหน้าออกมาลายเต็มพร้อยเต็มใบเลยค่ะเพื่อนๆหน้าหนาวอากาศแห้ง แดดแจ่มดีกัดหน้าออกมาสวยลายพร้อยอย่างนี้เลยค่ะ ทิ้งใบเหมือนกันนะคะอันนี้คือใบที่เข้าเหลืออยู่ อันนี้เขามีชื่อว่านางวารีนางวารีนี่ตั้งแต่ยายเลี้ยงเข้ามาก็มีนี่แหละค่ะที่เขาแตกกอและกัดสีสวย สะพรั่งออกมาเลี้ยงมาได้เป็นปีแล้วค่ะ กัดใบใหญ่ออกมาขาวโพลนพอกัดขาวโพลนออกมาเยอะๆมีเริ่มสีชมพูตามใบมาแล้วนะคะเนี่ยใหญ่มาก กัดจนใบบางหมดเลยค่ะ กอเขาสวยมากเลยนะคะเนี่ย สะพรั่งเต็มที่แล้วค่ะ ก็เป็นผลจากดินที่ยายผสมแล้วเอามาโรยหน้ากระถางเขานั่นแหละค่ะเพื่อนๆ <laughs> บอนเก่าโบราณนะคะ สวยเต็มที่แล้วค่ะตั้งแต่เลี้ยงมา แล้วก็ ชนิดนี้ก็คือ ยักษ์กุเปรันนะคะ เนี่ยเอามาเลี้ยงรวมกันให้เขาอยู่ หลายๆชนิดรวมกันดูแล้วจะได้สวยละลานตานะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยแข็งแรงมากเลยยักษ์กุเปรันบอนเก่าบอนโบราณอีกเหมือนกัน แล้วก็ข้างๆกันนี้ก็คือ ยักษ์ทศกัณฐ์ค่ะ ยายก็ไม่ได้นำเขาเข้าตู้ค่ะนำออกมานอกตู้ก็เลี้ยง เตลิดไปเลยค่ะอยู่นอกตู้เลยเพราะเขาเป็นบอนเก่าโบราณเขาจะแข็งแรงอยู่นอกตู้ได้เนาะ ดูนะคะเนี่ยใบใหม่งอกออกมาก็ กัดลายสวยออกมาอย่างนี้เลยค่ะ ตับรามเกียรติ์เนาะสวยมากเลยค่ะลายสีสัน อันนี้ก็จะเป็น หนุมานตับรามเกียรติ์อีกเหมือนกันค่ะ อันนี้ออกกล้องบ่อยค่ะหนุมานเข้าเฝ้า แล้วก็ ชนิดนี้ค่ะ ชนิดนี้ก็ เขาแผลงออกมาจากบอนตระกูลหนุมานเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่เขาไม่ได้ชื่อเป็นพวกหนุมานค่ะ พอเขาแผลงออกมาสวย คนที่ผ่าแผลงออกมาเขาก็ตั้งชื่อ เขามีชื่อว่าพระยาฟ้ารั่ว ลักษณะทรงใบเขาจะอยู่ในตระกูล หนุมานค่ะลักษณะใบเขาจะคล้ายกันเลยค่ะเนี่ย อันนี้ใบบอนตระกูลหนุมาน อันนี้แผลงออกมาจากตระกูลหนุมานรูปทรงใบเขาเหมือนกันเลยค่ะ แต่พอเขาแผลงออกมาแล้วสวย หน้าเขาจะแดงสวย แล้วก็ในพื้นใบเขาจะมีหนุนเม็ดทรายสีขาวและสีเขียวออกมาทั่วใบเต็มไปหมด ทำให้มองแล้วมีความสวยแบบคลาสสิกค่ะ แล้วสีก็สดได้ใจอยู่นะคะ ดูยิ่งแดดดียิ่งกัดสีสวยมากเลยค่ะเนี่ย แดงชัดมาก เส้นกระดูกและสะดือจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ดูด้านหลังเขาเนาะ ด้านหลังเขาจะเป็นยังไง โอ้ ด้านหลังเขาจะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะเนี่ย เส้นของใบด้านหลังจะเป็นสีขาวค่ะ ก้านใบจะเป็นสีดำ เป็นบอนแข็งแรงค่ะ สูงด้วย ตรงนี้เขาไม่ได้โดนแดดโดยตรงค่ะ ดวงอาทิตย์จะวิ่งเอียง ชายคาตรงนี้ก็จะบังแสงเข้ามา เขาไม่ได้โดนแดดโดยตรงเนาะ ก็เลยสภาพเขาก็เลยยังสวยอยู่ค่ะ อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคลิปนี้ สวัสดีค่ะ